ย่านาง สมุนไพรถอนพิษผิดสำแดง แก้ไข้ตัวร้อน แก้ไข้รากสาด ไข้พิษ ไข้หัว ไข้กลับซ้ำ ใบย่านาง สมุนไพรที่ขึ้นหน้าบ้านและหลายพื้นที่ ที่หาง่าย แต่กลับมีสรรพคุณมากมายจริงๆ ใบย่านางมีรสจืด คุณค่าทางโภชนาการพบว่า ปริมาณสารสำคัญที่มีมากและโดดเด่นในใบย่านาง คือ เส้นใยอาหารแคลเซียม เหล็ก บีตาแคโรทีน และวิตามินเอ สรรพคุณทางยาสมุนไพร ใบย่านาง มีรสจืดขมกินได้ ใช้ถอนพิษผิดสำแดง แก้ไข้ตัวร้อน แก้ไข้รากสาดไข้พิษไข้หัว ไข้กลับซ้ำ ใช้เข้ายาเขียว ทำยาพอก ลิ้นกระด้าง คางแข็ง กวาดคอแก้ไข้ฝีดาษ ไข้ดำแดงเถา รากมีรสจืดขม กระทุ้งพิษไข้ แก้ไข้ ปรุงยาแก้ไข้รากสาดไข้กลับ ไข้พิษ ไข้ผิดสำแดง ไข้เหนือ ไข้หัวจำพวกเหือดหัดสุกใส ฝีดาษ ไข้กาฬ กินแก้พิษเมาเบื่อ แก้เมาสุรา แก้พิษภายในให้ตกสิ้น บำรุงหัวใจ บำรุงธาตุ แก้โรคหัวใจบวม ถอนพิษผิดสำแดง แก้อาการท้องผูก แก้กำเดา แก้ลม ภาคอีสานใช้รากต้มเป็นยาแก้อีสุกอีใส ตุ่มผื่น และใช้รากย่านางผสมรากหมาน้อย ต้มแก้ไข้มาลาเรีย ย่านางทั้งต้น ปรุงเป็นยาแก้ไข้กลับ แก้ป่วง ปวดท้องเพราะกินอาหารผิดสำแดง ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ และถอนพิษเบื่อเมาในอาหาร เช่น เห็ด กลอย โดยใช้รากย่านางต้นและใบหนึ่งกำมือ ตำผสมกับข้าวสาร ข้าวเจ้าหนึ่งหยิบมือ เติมน้ำหนึ่งแก้ว ขยำคั้นให้น้ำออกมา กรองด้วยผ้าขาวบาง เติมเกลือและน้ำตาลเล็กน้อย พอดื่มง่าย ดื่มให้หมดทั้งแก้ว ทำให้อาเจียนออกมา จะช่วยให้ดีขึ้น อย่าเอาไปปั่นเพราะย่านางเป็นยาเย็น ความร้อนจากรอบหมุนเร็วของเครื่องปั่น จะทำให้ฤทธิ์ชีวภาพของใบย่านางสูญหายไป เชื่อกันว่า น้ำย่านางสระผม ช่วยให้ศีรษะเย็น ผมดกดำหรือชะลอผมหงอก ผสมดินสอพองหรือปูนเคี้ยวหมากให้เหลวพอประมาณ ทาสิว ฝ้า ตุ่มผื่นคัน พอกฝีหนอง ลดอาการผื่นคันได้อีกด้วย